แกฝึกวิชากับฉันมาสิบห้าปีเต็มๆทั้งที่สอนได้สอนไม่ได้ฉันก็ถ่ายทอดให้แกหมดแล้วเส้นทางหลังจากนี้แกต้องเลือกเดินด้วยตัวเองแล้วนะ
เอออาจารย์ผมทำใจไม่ได้อะผม
เฮ้ยหยุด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 แกเชื่อสิ่งที่ตัวเองพูดหรือเปล่าฮะถ้าพูดนี้เสแสร้งยิ่งกว่าอะไรดี วันๆเอาแต่นอนหลับเอาแต่พูดถึงชาติกำเนิดชาติกำเนิดเฮ้ย ครับ ฉันจะมอบภารกิจสุดท้ายให้กับแกภายในสามเดือนนี้ช่วยปกป้องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อสุวรรณเฉียวแทนฉันทีเธอคือผู้คิดค้นโอสถสวรรค์หลังจบภารกิจนี้ ผนึกมันจะถูกปลดออกเอง
งั้นผมจะรู้ชาติกำเนิดของผมแล้วใช่ไหม
จำเอาไว้ทุกสรรพสิ่งในโลกมีเกิดและดับสูญ
สุวรรณเฉียวเราจะไปหาจากที่ไหนอ่ะ
หวานเฉียวเพิ่งเจรจาไปได้ครึ่งเดียวบอกว่าจะไปก็ไปเสียมารยาทไปหน่อยมั้ง
หวานเฉียว
โทษด้วยค่ะประธานไปจะมึนหัวนิดหน่อยเอาไว้คุยกันวันหลังนะ
ดึกขนาดนี้แล้วคุณกลับไปก็ไม่ปลอดภัยไปที่โรงแรมของผมดีกว่าเราพักผ่อนไปคุยไป
คุณปล่อยพี่ฉันนะปล่อยปล่อยฉันนะ ช่วยพวกเราด้วยช่วยเราด้วย ปล่อยนะ
เข้าไปเฮ้ยเข้าไปสิเฮ้ย
แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
นายไม่มีสิทธิ์มาตบหน้าฉัน
ฉันจะบอกให้นะนี่คือนายน้อยตระกูลไปคนสำคัญของฮู้ไห่
คุณชื่อสุวรรณเฉียวหรือเปล่าเธอสองคนถูกพิษเหรอ
ฆ่าซะ
ยายายาเฮ้ย ยา อ่ะ เฮ้ย ยา อ่า อ่า เฮ้ยไง อ่า อ่า อ่า
อ่า อืมอ่า
เดี๋ยว นี่มัน
อ่าร้อนมาก
ยาปลุกกำหนัด
อืม
ฮะ
ร้อนมาก อืม เออ
สับเลยนิ่งๆนิ่งๆถอนพิษให้คุณก่อนแล้วกัน
อ่าฮะ
ยี่
อย่ามาแตะตัวฉัน
ผมจะบอกคุณให้นะถ้ามัวชักช้าเส้นเลือดคุณแตกทั้งตัวแน่ ฮะ โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้ยอย่าใช้ลิ้นอย่าใช้ลิ้นโอ้ย ถ้าคุณยังทำแบบนี้อีกผมจะเปลี่ยนวิธีถอนพิษแล้วนะ เฮ้ย
ฉันชอบคุณ
ฮะ อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือโอ้โหลงลิ้นด้วยว้ายว้า เต็มคราบ ว้าย เพิ่งออกมาก็ทำภารกิจอยู่ที่นี่แล้ว นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย
นายเป็นใคร ทำอะไรฉันกับพี่สาวฉัน
เฮ้ย ผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะ เอ้ย อย่ามามองแบบนี้สิ คุณเป็นฝ่ายรุกเองนะ ถ้าไม่มีผมคุณตายไปแล้วอีกอย่าง ผมต่างหากคือผู้เสียหาย
ไอ้หน้าด้าน ฉันว่านายเห็นคนสวยและฉวยโอกาสมากกว่า
พูดอะไรของคุณ ผมเสี่ยงชีวิตช่วยคุณสองพี่น้องจากอันตรายคุณไม่พูดถึงบุญคุณสักนิด
เอ้ยนายนี่มันหน้าด้านจริงๆ
โอ้
บัตรใบนี้มีเงินอยู่ห้าล้านเรื่องในวันนี้ถ้ามีบุคคลที่สี่รู้แล้วก็
อืม
จะจะทำให้นายเสียใจแน่
อื้อหือ เยอะขนาดนี้เชียว
ช่วยปกป้องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อสุวรรณเฉียวแทนฉันที
เอาอย่างนี้ ผมจะเป็นบริการดให้คุณ คอยปกป้องอยู่ข้างๆคุณสามเดือนเป็นไง อืม แล้วคุณจะต้องการผม
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ซูซื่อต้อนรับพนักงานใหม่เป็นทางการขนาดนี้เลยเหรอ
ยืนให้ดีๆล่ะคุณหนูใหญ่คุณหนูรองใกล้จะมาถึงแล้ว
วาย
ยินดีต้อนรับคุณหนูใหญ่คุณหนูรอง
ยินดีต้อนรับคุณหนูใหญ่คุณหนูรอง
คุณมาทำไม
คุณคิดว่าของอย่างโอสถสวรรค์ตระกูลตู้ที่มีอำนาจคับฟ้าในหู้ไห่ จะไม่สนใจเหรอ นอกจากตระกูลไปของเราแล้วใครจะกล้าช่วยคุณอีก วันเฉียว แต่งงานกับผมซะดีๆเถอะผมรับรองว่าคุณกับตระกูลซูจะปลอดภัย
ไปจริงเจอนายยังมีหน้ามาที่นี่อีกเหรอ
ฉันมาที่บริษัทคู่มั่นมาหาคู่มั่นฉัน ไม่ได้ได้ยังไง <laughs> น้องสะใภ้ เพราะฉันสนใจแต่พี่สาวเธอ เธอก็เลยหึงสินะ วางใจได้ฉันรับเธอไว้ด้วยก็แล้วกัน
นะ
<laughs>
ไปจริงเจอ
ฮ่า
สัญญามั่นหมายของฉันกับคุณเป็นแค่สัญญาตอนมาของรุ่นพ่อเท่านั้นถือเป็นโมฆะนับแต่นี้
ฮ่า ฮ่า สุวรรณเฉียว ตอนนี้สำหรับคุณมีแค่สองทางเลือก หนึ่ง เราให้โอสถสวรรค์ตระกูลซูถูกตระกูลตู้แย่งไปทั้งหมด หรือสอง แต่งงานกับผม อย่างน้อยก็ยังปกป้องความปลอดภัยของคุณสองพี่น้องได้
ส่งแขก
คุณชายไปเชิญเลยครับอุ๊บ
ใครใช้ให้แกพูด ฮะ มีใครจะพูดอะไรอีกไหม <laughs>
ผมอยากพูด
ฮะ แกอีกแล้วเหรอ เรื่องเมื่อวานยังไม่คิดบัญชีกับแกเลยแกกลับมาหาถึงที่เองเลยเหรอ ไอ้สวะ สุวรรณเฉียว คุณคิดจะแตกหักกับผมงั้นเหรอ
ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ คุณชายไปจะกลับเอง หรือให้ฉันสั่งรปภไปส่ง
คุณคิดว่าเขาจะปกป้องคุณได้เหรอ ฮะ <laughs> ฮะ ดีมาก สุวรรณเฉียว ผมให้เวลาคุณสามวัน การมั่นหมายยังคงอยู่ ไม่อย่างนั้น จะโทษถ้าโตคุณเองปกป้องซูซื่อไว้ไม่ได้
พี่คะ
คุณไม่เป็นไรใช่ไหม
<sighs> ไม่เป็นไร นายนั่นแหละ ต่อสู้เป็นด้วยเหรอ
ไม่เมื่อก่อนผมทำงานอยู่บนเขาทุกวัน ก็เลยแรงเยอะก็เท่านั้นน่ะรปภตัวเล็กๆอย่างผมจะมีความสามารถอะไรได้อะ
มันก็จริง ถ้าเขาเก่งจริง คงไม่ปิดบังเอาไว้หรอก
จริงค่ะ
เอาครับ
นายทำหน้าที่หัวหน้ารปภแบบนี้เหรอ ปล่อยให้คนร้ายแฝงตัวเข้ามาได้ ถ้าวันนี้ไม่มีเขาคนนี้ นายคงต้องเก็บศพให้ฉันใช่ไหม
คุณหนูใหญ่ผมสภาพในหน้าที่เอง
ถ้ามีครั้งหน้าอีก นายก็ไม่ต้องทำแล้ว นาย ตามฉันมา
ประธานซู นี่คือหน้าที่สำคัญที่คุณมอบหมายให้ผมทำเหรอ
ฉันต้องไปประชุมแล้ว หวังว่าตอนที่ฉันกลับมาคงเห็นห้องทำงานใหม่เอี่ยมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวสิ แม่งเอ้ย
พี่คะ พี่จะเก็บเขาไว้จริงเหรอ พี่เขาไม่ได้คิดอะไรกับเขาใช่ไหม
พูดเหลวไหลอะไร ฉันสืบประวัติหลินซวงคนนี้มาแล้ว แต่ไม่พบอะไรเลย ฝีมือเขาไม่ธรรมดา ช่วงเวลาแบบนี้เก็บไว้กับตัวเป็นประโยชน์ที่สุด จะได้ถือโอกาสจับตาดูไม่ให้เขาเอาเรื่องเมื่อวานออกไปพูดด้วย
เอ้ยทำความสะอาดเหนื่อยกว่าฝึกวิชาอีกเอ้ย
เอ้ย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  ล่วงเกินพี่ใหญ่ของเราแล้วยังจะมานั่งกินข้าวอยู่ที่นี่อีกเรามาจัดการแกแล้ว
ไม่ต้องเปลืองน้ำลายกับเขาแล้วนะ ไอ้หนู แกตัดนิ้วตัวเองสามนิ้วตอนนี้แล้วจ่ายเงินให้ฉันหนึ่งล้านเป็นการขอโทษ ฉันก็จะพิจารณาให้แกรอดชีวิตออกไปจากซูซื่อ
เหรอ
นี่ใส่หัวไปให้หมดออกไปให้หมด
เฮ้ยไปเร็ว กินไม่หมดเลย
บังเอิญฆ่าคนร้ายคนหนึ่งได้ก็คิดว่าตัวเองไร้เทียมทานแล้วเหรอฮะ วันนี้ฉันจะทำให้แกได้รู้ว่าใครคือพี่ใหญ่
จากนี้โอสถสวรรค์ก็จะเริ่มผลิตจำนวนมาก ช่องทางต่างๆที่ฉันพูดเมื่อกี้ลงมือและปรับปรุงให้ดีขึ้น เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยจินเคอ ยกพวกเอากระบองไฟฟ้าไปจัดการผู้ชายคนที่อยู่ข้างคุณเมื่อเช้านี่ที่โรงอาหารครับซ้ำยังไล่พวกเราออกมาอีก
อะไรนะ
โอ้นี่ มันไม่ได้ยังไงอ่ะ ว้ายโอ้ยโอ้ ผู้ชายก่อน
เฮ้ย จ้า โอ้ย โอ้ย
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ประธานซู พวกคุณก็มากินข้าวเหรออาหารของพวกคุณใช้ได้เลย
นาย นายไม่เป็นไรเหรอ พวกเขา
พวกเขาทะเลาะกันแย่งน่องไก่อะผมห้ามแล้วก็ห้ามไม่อยู่
นายหลอกคนโง่หรือไง
ประธานซู ไอ้หมอนี่ดูถูกพรรคพวกผมผมก็เลยคิดจะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหม ถ้ามีครั้งหน้านายไม่ต้องทำแล้ว นายเห็นคำพูดฉันไม่มีค่าใช่ไหม พาพวกเขาไปโรงพยาบาล ค่าใช้จ่ายบริษัทรับผิดชอบเอง ตั้งแต่พรุ่งนี้ไป พวกนายทุกคนไม่ต้องมาแล้ว เข้าใจได้ยัง
จัดการรปภด้วยกันเอง นายลงมือหนักขนาดนี้ทำไม
พวกเขาเป็นคนกันเองยังไง เฮ้ย พวกเขาสนิทกับตระกูลไปยิ่งกว่าคุณซะอีก
เรื่องนี้นายพูดถูก พวกเราเพิ่งตรวจสอบมา นักฆ่าคนนั้นจริงเคยเป็นคนพาเข้ามาจริงๆ ถ้าถามฉัน เรื่องนี้ต้องเกี่ยวกับไปจิงเจ๋อแน่
ตระกูลไปกับตระกูลโหเป็นแค่ไม้ประดับของตระกูลอันดับหนึ่งของฮั่วไห่อย่างตระกูลตู้เท่านั้น
วินาทีที่ตัดสินใจเผยโฉมโอสถสวรรค์ต่อโลกฉันก็เตรียมรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ไว้แล้ว
คุณชายไปผม ผมทำพลาดครับ คุณชายไปคุณชายไปไม่เพราะไอ้หลินซวงนั่นไม่งั้นผมก็ไม่มีทางอ้ายโอ้ยโอ้คุณชายไป
ไอ้สวะ แค่รปภคนเดียวก็จัดการไม่ได้ ใส่หัวไป ฮัลโหลคุณชายตู้ ข้างกายสุวรรณเฉียวมีชายนิรนามคนหนึ่ง เขาฝีมือร้ายกาจมาก
นายจัดการไม่ได้เหรอ
ผมไร้ความสามารถ
ดูเหมือนจะฝากความหวังเอาไว้กับตระกูลหางแถวอย่างพวกนายไม่ได้ งั้นส่งเฟิงโกไปก็แล้วกัน
เออ เออเออคุณชายตู้แล้วสองพี่น้องตระกูลซูที่เราตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ล่ะ
ทำสิ่งที่นายควรทำให้ดีฉันต้องการแค่โอสถสวรรค์
แม้แต่อาชญากรระดับเออย่างเฟิงโกก็ปล่อยออกมาแล้ว หลินซวง แกตายแน่ <laughs>
เอ้ย ตกลงกันก่อนนะรปภก็ส่วนรปภส่วนคนขับรถก็อีกราคาหนึ่ง
ได้ จอดรถให้ดีแล้วนายเข้าไปข้างในกับเรารปภส่วนตัวก็ต้องปกป้องข้างกายฉันตลอดไม่ใช่เหรอ
นายบอกว่าไม่ต้องไง
ตอนนี้ต้องแล้วไม่ได้เหรอ
หนึ่งล้าน
เอ้ยนาย
สิบล้านแต่ต้องทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีวันหยุด
ตกลง เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยนุ่มจริง หิวจะตายอยู่แล้วประธานซูเห็นแก่ที่วันนี้ผมลำบากปกป้องคุณ ก็ควรเลี้ยงอาหารเป็นรางวัลใช่ไหมล่ะ
ฉันจะบอกนายให้นะอย่าได้ใจไป
ก็ได้นะ ซี่โครงเปรี้ยวหวานปีกไก่ต้มโค้กผัดรากบัว แล้วก็บรอกโคลีอีกจานพอได้ไหม
ก็พอถูไถแม้จะธรรมดาไปหน่อยแต่ถ้าคุณซูคนสวยเข้าครัวเองแล้วก็ผมก็พอรับได้
ของอยู่ในตู้เย็นห้องครัวอยู่ตรงโน้นนายลงมือทำได้เลย
ให้ผมทำเหรอ
พวกเราไปอาบน้ำก่อนนะอีกครึ่งชั่วโมงจะมากินข้าว
เฮ้ย เราไปอาบน้ำกันนะอีกครึ่งชั่วโมงกินข้าว กินข้าวได้แล้ว ลองชิมดูสิ
อืม อืม
ดูท่ารสชาติคงจะถูกปากคุณหนูทั้งสองนะเนี่ย
อืมอืมก็งั้นงั้นอืม
ฮะ ใช่ ประธานซูลำบากมากกินเยอะๆหน่อย
พี่ฉันไม่มีทางกินของที่ผู้ชาย คีบให้
อ๋อ พี่แค่รู้สึกว่าเปลืองอาหารมันไม่ดี <laughs> มองฉันทำไมกินข้าวสิ
ฮะ
ฝืนปลดผนึกถุงล้ำค่าจะทำลายตัวเอง
แต่แกนี่ มีลูกไม้อะไรนิดหน่อยก็เอามาใช้กับฉัน ดูท่าคงต้องปกป้องซูหวานเฉียวให้ครบสามเดือน ก็ได้ก็ได้ก็ได้
หลินซวง
ได้
นายกำลังทำอะไร
เออ เออคือว่า ประธานซู ดึกขนาดนี้แล้วยังไม่นอนอีกเหรอ
พรุ่งนี้สิบโมงเช้านายไปกับฉันหน่อย
แค่สองคนเหรอ
อย่าตื่นสายล่ะ
ไปไหน เฮ้ย
ไปห้าง
ฮะ ตอนนี้ซูซื่อคือเป้าหมายที่มีชีวิตประธานซูยังกล้าไปช้อปปิ้งอีกเหรอ
ก็มีนายคอยปกป้องอยู่ข้างๆไม่ใช่เหรอ นายจะทำอะไร
คุณไม่กลัวว่าผมจะเป็นคนของพวกนั้นเนี่ย?